สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนสะเทือนไทยลีกการท่าเรือคว้ากองหน้าลาซิโอ การท่าเรือ FC นะครับสโมสรดังในศึกไทยลีกบรรลุข้อตกลงคว้าตัวบารายานเปเรีย ดีกรีแข้งลาซิโอเกาโชซาอิตาลีเลยนะฮะ เปเรียนะครับเจ้าของฉายาเอลโคโคหรือเจ้าสัตว์ประหลาดเคยแจ้งเกิดในนามทีมชาติโคลัมเบียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีด้วยการซัดไปถึง 5 ประตูในศึกชิงแชมป์อเมริกาใต้รุ่นU20 ปีพาทีมคว้าแชมป์และได้รับความสนใจจากลาซิโอทีมดังในอิตาลีที่เซ็นสัญญาคว้าตัวไปร่วมทีมในศึกเกาโชซาอิตาลีแต่ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ก่อนถูกปล่อยยืมตัวและย้ายไปค้าแข่งกับเปรูจาทัวลูโกและเบเตฟวาราซาในบัลแกเรีย ซึ่งเป็นต้นสกัดสุดท้ายและล่าสุดโดยลงสนามไป 32 นัดยิงได้ 8 ประตูสำหรับฤดูกาลใหม่นี้เปเรียจะมาจับคู่ในแดนหน้ากับอัลซูบาฮีดาวยิงทีมชาติโอมานโดยหวังจะเป็นกำลังหลักในการล่าประตูให้กับการท่าเรือ FC ภายใต้ เป้าหมายในการลุ้นแชมป์ประวัติศาสตร์ไทยลีกฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นะครับก็หึมจริงๆ ด่วนแพทริก ไคเวิร์ตเรียก 3 แข้งไทยลีกติดทีมการูด้าดวลจีนและญี่ปุ่นแพทริก ไคเวิร์ตนะครับยอดกุนซือทีมชาติอินโดนีเซียประกาศรายชื่อนักเตะ 32 ขุนพลเตรียมทำศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกรอบ 3 นัดสุดท้ายที่จะพบกับทีมชาติจีนและญี่ปุ่นโดยมีนักเตะที่ค้าแข้งในต่างประเทศติดทีมเข้ามาถึง 19 รายรวมถึงแข้งเทพจากไทยลีก 3 คนสำหรับนักเตะจากไทยลีกที่มีชื่อติดทีมชาติอินโดนีเซียในครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วย ปราตามาฮาฮันส์แบ็กซ้ายจากทูแบงคอกยูไนเต็ด อัสนาวีมังกัวลัมแบ็กขวาจากการท่าเรือ FC เซเพตตีนามาแบ็กซ้ายคนใหม่ของบุรีรัมย์ ทีมชาติอินโดนีเซียจะเริ่มเข้าแคมป์เก็บตัวในวันที่ 26 พฤษภาคมก่อนจะเปิดบ้านรับการเยือนของทีมชาติจีนในวันที่ 5 มิถุนายนและจะบุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 10 มิถุนายนในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเพื่อชี้ชะตาเส้นทางสู่ฟุตบอลโลกปี 2026 นะครับ ด่วนช่องถ่ายทอดสดแมตช์ชี้ชะตาแชมป์บุรีรัมย์ตัวแทนประเทศไทยปะทะคองฮันฮานอยยอดทีมจากเวียดนาม ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับวันที่ 21 พฤษภาคมตามเวลาประเทศไทย ทุ่มครึ่ง การแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพแชมเปี้ยนชิพหรือช้อปปี้คัพ 2024 ถึง 2025 รอบชิงชนะเลิศเลกที่ 2 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทนหนึ่งเดียวของประเทศไทยพบกับคองฮันฮานอย FC ทีมแกร่งจากเวียดนาม โดยจะแข่งคิกออฟวันที่ 21 พฤษภาคมตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งณสนามบุรีรัมย์สเตเดียมประเทศไทย โดยเลกแรกบุรีรัมย์บุกไปเสมอของฮันฮานอย 2-2 ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 อย่าลืมมาร่วมเชียร์ตัวแทนหนึ่งเดียวของประเทศไทยเพื่อก้าวไปสู่การเป็นแชมป์รายการถ้วยใหญ่สุดของอาเซียนให้ได้บุรีรัมย์สู้ๆ เปิดโผ11 ตัวจริงทีมชาติไทยU23 ปีดวลศึกฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนจาก 23 รายชื่อ ลงสนามอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนซึ่งจะพบกับฮ่องกงU23 ปีและ UAE U23 ปีในวันที่ 4 และวันที่ 10 มิถุนายนปี 2568 โดยหนึ่งในนักเตะแกนหลักสำคัญของทีมชาติไทยชุดนี้นำทัพมาโดยอรวรรณแกนแย่ปีจอมทุลุทะลวงลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสในวัย 19 ปีจากโอลิมปิกลียงสโมสรใหญ่ลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้เราเปิดโผ 11 ตัวจริงของทีมชาติไทยชุดU23 ปีดวลศึกฟีฟ่าเดย์มิถุนายนจาก 23 รายชื่อ ผู้รักษาประตูเป็นศิวรวุฒิวงเรือนคำสโมสรฉิงเชียงรายยูไนเต็ดกองหลังวริชชูทองสโมสรบีจีปทุม ทวีกวินจันศรีสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด ชนภัทรบัวผันสโมสรนราขับจากญี่ปุ่น พลเอกมณีกรสโมสรพีทีประจวบ กองกลางตัวรับสิทธาบุญล่าสโมสรการท่าเรือ FC กองกลางตัวรุกพงศกรสังขโสภาสโมสรราชบุรี FC เสกสรรราตรีสโมสรบุรีรัมย์ กองหน้าเอรอนเกนิแย่สโมสรโอลิมปิกลียงฝรั่งเศสธนาวุฒิโพชัยสโมสรหนองบัวพิช FC สยามยับสโมสรนครราชสีมามาด้า FC ด่วนทีมชาติบรูไนนะครับประกาศไม่ส่งทีมฟุตบอลซีเกม 2025 ที่ประเทศไทย ด่วนทีมชาติบรูไนประกาศไม่ส่งทีมแข่งขันฟุตบอลซีเกม 2025 ที่ประเทศไทยสมาคมฟุตบอลบรูไนดารุสซาลามหรือ FANBD ตัดสินใจไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลในมหกรรมกีฬาซีเกม 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ โดยจะไม่เข้าร่วมในทุกประเภทการแข่งขันฟุตบอลด้วยที่ประกอบไปด้วยฟุตบอลชายฟุตบอลหญิงฟุตซอลชายฟุตซอลหญิงนะครับ ก่อนหน้านี้บรูไนเคยลงทะเบียนเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันในเบื้องต้นแล้วแต่ล่าสุดมีรายงานว่าได้ถอนตัวทั้งหมดทำให้ฝ่ายจัดการแข่งขันของซีเกมครั้งที่ 33 อาจต้องพิจารณาแก้ไขระเบียบการแข่งขันหรือโครงสร้างของทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับจำนวนเกมที่เหลืออยู่ในแต่ละประเภทความเคลื่อนไหวดังกล่าวสร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่ายในอาเซียนเนื่องจากบรูไนเคยแสดงความพร้อมในการส่งทีมเข้าแข่งขันมาโดยตลอดแต่ยังไม่มีการเปิดเผยเหตุผลอย่างเป็นทางการจากทางสมาคมฟุตบอลบรูไนแต่อย่างใดนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 20 พฤษภาคม
Crack it.